ดูนะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องวงรีไปแล้ว อันนี้ของ10/2เนาะเราเรียนเรื่องวงรี จำได้ไหม คราวเนี้ย เราก็ได้ทำตัวอย่างหนึ่งไปเนี่ยตามทำตัวอย่างหนึ่งไปแล้ว หลักการในการทำเนี่ยก็คือดูสูตรข้างบน ดูสูตรข้างบน แต่ก่อนที่เราจะดูสูตรเนี่ยหนึ่งเราต้องรู้ว่า a เนี่ยมันอยู่กับใคร ข้อเนี้ย a มันอยู่กับค่า x เห็นปะ a มันอยู่กับค่า x เพราะงั้นเราต้องเอา สูตร a ที่มันอยู่กับค่า x มา ซึ่งเรารู้ว่าสูตร a ที่มันอยู่กับค่า x เนี่ยมันคือวงรีแนวนอนนะวงรีแนวนอนถูกไหมจำได้ไหม a มันอยู่กับค่า x วงรีแนวนอนถูกไหม คราวเนี้ยเราก็ต้องหาจุดศูนย์กลางคือ hk หาจุดศูนย์กลาง หา abc พอเราหาครบแล้วเนี่ย หาจุดศูนย์กลาง หา abc หาสมการเทียบได้แล้วเนี่ย เราค่อยหาจุดยอดโฟกัส แกน A แกนโท เยื้องศูนย์กลางวงรี แล้วก็เขียนกราฟ โอเคป่ะ concept มันมีเท่านี้ คราวนี้มาดู concept เนี่ย เราให้ไปแล้ว คราวนี้มาดูว่าสมมุติว่าเจอสมการอย่างเงี้ย เราอยากให้มันเป็นสมการวงรีเนี่ยเขาบอกว่าสมการวงรีเนี่ยมันมีด้วยกันสองรูป สมการวงรีเนี่ยนะดูนะ สมการวงรีรูปที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อ x ของเราเนี่ย ลบ h กำลังสองแล้วมี a อยู่ข้างล่างมัน มี a อยู่ข้างล่างมัน บวกกับ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย b กำลังสอง เท่ากับหนึ่งเนี่ย อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย เป็นวงรีนอนปะวงรีนอนโอเคเนาะวงรีนอน แบบที่สองสมการอยู่ในรูปของ x ลบ h กำลังสองเหมือนกัน แต่ตรงเนี้ยเป็น b กำลังสอง a มันย้ายไปอยู่กับ y แทน a มันย้ายไปอยู่กับ y แทนa กำลังสองเท่ากับหนึ่ง อย่างเงี้ยเป็นวงรีตั้ง วงรีตั้ง อันนี้ อย่างแรกเนี่ย เราต้องดูก่อนว่า อันเนี้ยมันเป็นอันหนึ่งหรือเป็นอันสอง เป็นอันหนึ่งหรือเป็นอันสองแต่คราวเนี้ยการที่มันจะเป็นอันหนึ่งอันสองได้เนี่ย นักเรียนสังเกตดีๆนะว่าฝั่งขวาเนี่ยมันเป็นหนึ่งฝั่งขวามันเป็นหนึ่งถูกปะฝั่งขวามันเป็นหนึ่ง หน้า x แต่ละตัวเนี่ยหน้าวงเล็บ x แต่ละตัวเนี่ยเห็นปะมันก็เป็นหนึ่งหมดเลย มันไม่มีตัวเลขอ่ะมันไม่มีตัวเลขอ่ะแกเห็นไหม ซึ่งอันเนี้ยสังเกตว่าอันเนี้ยมันมีตัวเลขเว้ยแล้วอันเนี้ยก็ไม่เป็นหนึ่งด้วย ถ้าอย่างเงี้ยมันสมการมันจะ เราต้องแปลงให้มันเป็นแบบนี้ก่อนงงปะ ครูต้องการให้ข้างหลังเนี่ยมันเป็นหนึ่งครูต้องอะไรหารเนี่ย ครู36หารอะไรได้หนึ่ง
36อะค่ะ
หารอะไรได้หนึ่ง
3 หาร 36
แต่ว่ามันหารตัวเดียวไม่ได้ไง ในเรื่องสมการเนี่ยนะมันก็บอกว่าถ้างั้นนะหารทุกตัวเลย36บวกกับ 4y 36 เท่ากับ36หารด้วย36พอหารแล้วเนี่ยนะมันก็จะได้ฝั่งเนี้ยเป็น1จริง36 4 1 4 4อะไรได้36ว่ะ แป๊บนึงนะ ใช้สีแดงครับ4 1 4 4อะไรได้36
ฮะสี่อะไรได้
4อะไรได้36 9ป่ะ
เก้า
9 9 1 9 9 4 36มันก็เลยได้สมการใหม่ก็คือ y กำลังสองลบ9 y กำลังสองลบ9 x กำลังสองส่วน4ถูกปะบวกกันตรงกลาง นี่สมการใหม่คราวนี้พอมันเป็นสมการใหม่เนี่ย ค่า a เนี่ยจำได้ไหมว่าครูบอกว่าเรื่องนี้ค่า a เนี่ยมันมีค่ามากกว่า b เสมอ a มีค่ามากกว่า b สังเกตว่าค่า a ของเราเนี่ย a มันมีค่ามากกว่า b เนาะ a ของเราก็เลยต้องเป็นตัวเนี้ยเพราะว่า9มันมากกว่า4ถูกปะ ถูกปะ9มันมากกว่า4เราก็ดูเลยอ๋อไอ a เนี่ยมันอยู่กับ y a มันอยู่กับ y เพราะงั้นถ้า a มันอยู่กับ y เนี่ยเราต้องใช้วงรี อันเนี้ยวงรีตั้งโอเคป่ะเราก็ต้องใช้สมการนี้มาเทียบ เก็ตไหมเนี่ย เราก็ต้องใช้สมการนี้มาเทียบครูก็เลยบอกว่าเทียบสมการเมื่อกี้เนี่ยนะ เทียบกับใครเทียบกับสมการมันก็คือ x ลบ h กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองบวกด้วย y ลบ k กำลังสองส่วนด้วย b a กำลังสองเท่าหนึ่ง โอเคป่ะเทียบ คราวนี้พอเทียบแล้วเนี่ยเราก็จะได้ อะไร จะได้ hk hk ของเราเนี่ยดูนะ hk ของเราเนี่ยเป็นอะไร เราก็เหมือนเดิมอันนี้คือสมการจริงๆจริงๆเว้ยอันนี้คือสมการที่มันเป็นสมการที่เราหามาเมื่อกี้นี้แต่เนี้ยสมการจริงๆเมื่อกี้เนี่ยเราต้องการเทียบกับไอ้สมการที่เราเทียบเนี่ย แล้วเราก็ดูว่า h ของเราเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไร h ของเราคืออะไรเนี่ย
H
h ของเราคืออะไรเนี่ย
คือ
สมการจริงๆมันคือ x
X
x มันลบอะไรถึงจะเป็นเห็นไหม หมายความว่า x เนี่ยมันลบอะไรเอ่ย h ของเรามันต้องเป็นอะไร x มันลบอะไรถึงจะเป็น x อยู่
อืม
h ของเราเป็นอะไร
เก้า
9ได้ไงวะ x เนี่ยดูนะอันนี้คือสมการที่เราได้มาจริงๆไอ้ตัวจริงๆเนี่ยนะไอ้สมการได้มาจริงๆเนี่ยคือ x
X
แต่สมการเทียบเนี่ยคือ x ลบ h h ของเราเป็นอะไรเอ่ยถึงยังลบแล้วมันจะเป็น x อยู่ หมายความว่าอย่างเงี้ย
เออโอเค
อันเนี้ยนะ x ลบ h เนี่ยคือสมการเทียบถูกไหมแต่สมการจริงๆเนี่ยมันคือ x ครูถามว่าไอ้ h ของเราเนี่ยควรเป็นเลขอะไร อันนี้คือสมการจริงๆนะอันนี้คือสมการจริงๆจริงๆเรา x แต่เราเทียบกับตัวนี้ไอ้นี่คือตัวเทียบ ครูถามว่า h ของเราเนี่ยเป็นอะไรอันนี้เข้าใจครูไหมทุกคน
เข้าใจ
แล้ว h ของครูเป็นอะไรอ่ะ มัน x มันลบอะไรถึงยังเป็น x อยู่ อ่ะ5ลบอะไรเอ่ย ถึงยังเป็น5อยู่
ลบ ศูนย์
ก็ศูนย์ไง แปลว่า h ของเราเนี่ยมันคือศูนย์งงปะเนี่ยแกก็ใส่ตรงเนี้ยว่า h ของเราเนี่ยคือศูนย์ ทุกคนเก็ตไหม อันนี้คือการเทียบทุกคนเข้าใจการเทียบไหม ลองเป็น y ดิ y เนี่ยy มันคือตัวเนี้ย y มันคือตัวเนี้ยเนี่ยคือ y ใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือ k คำถามคือ ตัวเทียบของเราเนี่ยตัวเทียบนะ เทียบของเราเนี่ยนะมันคือ y ลบ k แต่ตัวจริงๆของเราเนี่ยมันตอบแค่ y อ่ะจริงๆถามว่า ไอ้ตัว k ของเราเนี่ยคือเลขอะไร เนี่ยตัว k ของเราสรุปเลขอะไรเนี่ย
ตัว K ของเรา
พอเราเทียบไปเนี่ยเดี๋ยวค่อยเล่นมือถือ ตัว k ของเราคือเลขอะไร
ศูนย์
ก็คือเลขศูนย์ใช่ไหม มันก็คือเลขศูนย์เราก็ตอบ0 0ไปอันนี้คือ hk โอเคปะต่อมา เราก็จะได้อีกว่าเราได้อีกว่า a ของเราคืออะไรเนี่ย a ของเราเนี่ย
A
a เฉยๆเนี่ยแกลองนึกนะว่าการเทียบเนี่ยก็คือต้องตัวเหมือนกันเนี่ย9กับ a กำลังสองเนี่ยมันบอกว่า a กำลังสองเนี่ย อันเนี้ยคือเทียบตัวเทียบของเราเนี่ยคือ a กำลังสองเนี่ยมันเท่ากับ9อันนี้คือตัวจริงๆของเราถามว่า a เดียวเป็นเท่าไหร่ งงไหมเนี่ย อรพันธ์เข้าใจครูใช่ปะ a เดียวเป็นเท่าไหร่เนี่ย a กำลังสองมันเป็น9ถ้า a เดียวเป็นอะไร
ฮะ
a กำลังสองเป็น9เนี่ย
A กำลัง
เอเดียวเป็นสาม
a เดียวเป็น3แกก็ตอบ3ไปต่อไป b เนี่ย b ก็คือตัวเนี้ยตัวที่ครูไฮไลท์เห็นปะตัวสีเหลืองเนี่ยนะ b กำลังสองเนี่ยพอไอตัวเทียบของเราเนี่ยคือ b กำลังสองเว้ย b กำลังสองคือตัวเทียบนะแล้วก็4ของเราเนี่ยคือตัวจริงๆถามว่า b ของเราควรเป็นอะไร b กำลังสองเนี่ยมันเป็น4ถ้า b อันเดียวมันต้องเป็นอะไร
B ก็ สอง
มันก็ต้องเป็น2ใช่ไหม อันนี้ก็ตอบ b เท่ากับ2โอเคป่ะคราวนี้ c เนี่ย สมมุติว่าครูจะหา c ด้วยครูจะหา c ด้วยค่า c ค่า c เนี่ยมันเกิดจาก square root a กำลังสองลบ b กำลังสอง ซึ่ง a กำลังสองของเราเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันคือ9ส่วน b กำลังสองเนี่ยคือ4ลบกันก็เป็น root เลยเนี่ย root 5ค่านี้คือค่า c เข้าใจไหม อันนี้คือค่า c ทันไปเนี่ย พอเราเทียบได้อย่างเงี้ย อันนี้เราเสร็จแล้ว เสร็จตรงที่ว่า HK ได้แล้ว A รู้แล้ว B รู้แล้ว C รู้แล้ว อย่างเงี้ยเราก็เขาเรียกว่าอะไร เราก็หาเลยจุดยอดจุดยอด จุดยอด จุดยอดคือ h ลบ a จุดยอดเนี่ย เราก็ต้องไปดูว่าเมื่อกี้เนี้ยเราบอกว่ามันเป็นวงรีแนวนอนเนาะไอแนวตั้ง แนวตั้ง วงรีแนวตั้ง แกก็ต้องไปดูว่าจุดยอดเนี่ย ที่มันเป็นแนวตั้งเนี่ย ที่เห็นครูโยงมาเนี่ย เห็นที่โยงมาไอ้ที่มันเป็นแนวตั้งเนี่ยมันมีสูตรว่าอะไร เมื่อกี้เนี้ย เรารู้ว่า HK ของเราเป็น0 0แปลว่าเราใช้สูตรนี้ HK เราเป็น0 0 HK เราเป็น0 0นะ แล้วก็ตอบ มี2จุดก็คือ0ลบ a กับ 0 a 0ลบ a กับ 0 a คราวนี้ เราก็เลยบอกว่าจุดยอดของเราเนี่ย จุดยอด คือ0ลบ a a ของเราเนี่ยคือตัวเนี้ยคือ3ใช่ไหม a ของเราคือ3มันก็คือลบ3อีกจุดหนึ่งก็คืออะไร0 a ก็คือ0 3นี่เข้าใจครูไหมอ่ะแกก็กลับไปย้อนดูสูตรเนี่ยแกเทียบแล้วอ๋อมันเป็นวงรีแนวตั้งแกก็ย้อนกลับไปดูสูตรว่าแนวตั้งเนี่ยมันหายังไง เข้าใจไหมทุกคน
เข้าใจครับ
เนี่ยทุกข้อเลยเนี่ยต่อไปจุดโฟกัส โฟกัสเนี่ยจุดโฟกัสแกไปดูสูตรอ๋อโฟกัสอยู่นี้โฟกัสอยู่นี้ แนวตั้งอ่ะแกก็ดูสูตรอ๋อ HK เราเป็น0 0ใช้สูตรนี้ก็คือ0ลบ c 0 c 0ลบ c 0 c แกก็ไปดู พอแกหาได้นะจุดโฟกัส จุด โฟกัสคือ0ลบ c 0อันนี้คือ c เว้ยไอตัวเนี้ยคือค่า c ถูกไหม ค่า c ของเราคือ root 5ก็ลบ c ก็คือลบ root 5อีกตัวหนึ่งก็0 c ก็คือ0 root 5ทุกคน get ไหม คือ concept เราเนี่ยครูจะสอนแค่ concept คือตรงนี้ วิธีการหาแค่นี้ ไอ้ตรงที่ตรงอื่นๆเนี่ยไอ้ตรงข้างล่างลงมาเนี่ยไอ้จุดยอดจุดโฟกัสค่า แกนเอกแกนโทเนี่ยคือดูสูตรได้เลย แต่ครูจะสอน concept ตรงเนี้ยว่าจะแปลงเป็นจะเทียบสมการยังไงอ่ะเข้าใจไหมวันเนี้ย อ่ะไปดูข้ออื่นนะอันนี้เดี๋ยวที่เหลือทำเอง ข้ออย่างเช่นข้อเนี้ย ข้อนี้ ลักษณะโจทย์ของข้อเนี้ยดูนะ เราก็ต้องเหมือนเดิมเราก็ต้องเขียนสูตรสองข้อเนี่ยแกต้องจำให้แม่นเลย x ลบ h กำลังสองส่วน a กำลังสอง บวกด้วย y ลบ k หมดกำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่งอันนี้จะเป็นแนวนอนเนาะแนวนอน อันที่สองก็คือ x ลบ h กำลังสองอันนี้ b กำลังสองบวกกับ y ลบ k กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองเท่ากันหนึ่งอันนี้คือตั้ง อันนี้คือตั้ง คราวนี้เราก็ดูก่อนว่า สังเกตว่าฝั่งเนี้ยฝั่งขวาเนี่ยมันมีเลขหนึ่งอย่างเดียวเว้ยเข้าใจปะฝั่งขวามันมีเลขหนึ่งอย่างเดียวทันไหม แต่คราวเนี้ยฝั่งเนี้ยมันมี y ด้วยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า y เกกะ เราก็ต้องแปลงมันก่อนเป็น 2x กำลังสอง บวก y กำลังสองก็คือย้าย y มาอีกฝั่งหนึ่ง
-3
เท่ากับ3ไม่เอา3ไม่ย้ายมา คราวเนี้ย3เนี่ยมันไม่ใช่เลขหนึ่งเว้ย เราต้องหารอะไรตลอดเนี่ย3มันไม่ใช่เลขหนึ่งเนี่ย
ต้องหาหนึ่ง
ฮะ ต้องหารอะไรตลอด
สาม
ก็ต้องหาร3ตลอดถูกไหมครูก็บอกว่าครูอยากให้มันเป็นเลขหนึ่งครูก็หาร3ทั้งหมดเลยหาร3ทั้งหมดเลย พอหาร3แล้วเนี่ยมันจะเป็นสมการนี้อันนี้ทำให้ดูนะ สมการนี้1อย่างนี้ สมการนี้เป็น1เป็น y กำลังสองส่วน3บวกกับ 2x กำลังสองส่วน3แต่คราวนี้ปัญหาเกิดคืออะไรดูนะ ปัญหาเกิดของข้อนี้ก็คือสังเกตดีๆว่าสูตรของเราแต่ละสูตรเนี่ย ข้างหน้าวงเล็บเนี่ยมันไม่มีเลขอะไรเลยเว้ยเข้าใจปะหน้าวงเล็บเนี่ยมันไม่มีเลขอะไรเลยแต่เนี้ยมันมีเลข2อยู่เว้ย ทุกคนเก็ตปะมันมีเลข2อยู่ทันไหม เขาบอกว่าเจอโจทย์อย่างเงี้ยทำไงให้เลข2มันหายไปดูนะแกจำอย่างนี้ได้ไหมเช่น1ส่วน2ส่วนด้วย2ส่วน4
คูณสอง
แกไม่ลองดูนะไอตัวเนี้ยหมายความว่าไงเนี่ยหมายความว่า1ส่วน2หารด้วยใครนะ2ส่วน4อันนี้กลับเศษเป็นส่วนก็เป็นอะไรนะ1ส่วน2คูณด้วย4ส่วน2อย่างนี้ป่ะ มันก็เลยข้อนี้ก็จะเป็น4ส่วน4เนาะอะไรอย่างนี้แต่คราวเนี้ย ดูนะ ครูกลับอย่างนี้ดูนะครูกลับอย่างนี้ ถ้าเราเจอโจทย์อย่างนี้เมื่อไหร่ให้เรากลับเศษส่วนอย่างนี้ดูนะ ให้เป็น3ส่วน2เลย กลับไปข้างล่างเมื่อกี้เนี่ยเป็น3ส่วน2เก็ตไหม กลับไปข้างล่างเมื่อกี้เนี่ยกลับไปตัวเนี้ยมาเป็นตัวนี้ได้เลย เอา2เนี่ยลงมาข้างล่างแล้วก็เป็น3ส่วน2เลย ส่วนในตัวหลังเนี่ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วเราก็ใส่เหมือนเดิมส่วน3เท่ากับ1โอเคเนาะ คราวนี้เราก็ดูก่อนว่า a ของเรามันอยู่กับอะไร a ของเรามันอยู่กับ y อีกแล้วเพราะว่า3กับ3ส่วน2เนี่ย3มันเยอะกว่าป่ะพอ a มันอยู่กับ y เนี่ยมันเป็นวงรีแนวตั้งเราก็เทียบกับแนวตั้ง x ลบ h กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสอง บวกกับ y ลบ k กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองเท่ากับ1อ่ะเราเทียบกับตัวนี้ ดูนะดูดีนะ พอเราเทียบแล้วเนี่ยนี่คือสมการจริงๆเว้ยอันนี้คือจริงๆจริงๆคืออันนี้คือเทียบเทียบ เหมือนเดิมเลยว่า hk ของเราเนี่ยถ้าเรามองแล้วเนี่ย hk เนี่ยเป็น0 0แล้ว ถ้าเราทำชำนาญแล้วนะ hk ข้อนี้เป็น0 0คราวนี้ปัญหาของเราคือ a เว้ย a กับ b a กับ b อ่ะดู a ก่อนดู a ก่อน สมการเทียบเนี่ยมันคือ a กำลังสองอันนี้คือเทียบ แต่ว่ามันได้3เว้ย อันนี้คือจริง ถามว่า a เป็นอะไรเอ่ยถึงจะเป็น a กำลังสองเนี่ยเป็น3คำตอบคือ a เนี่ยเป็นรูท3ไง โอเคป่ะ a เนี่ยเป็นรูท3จำไว้ถ้าเจอโจทย์อย่างนี้เราไม่รู้ว่าอะไรเอ่ยที่คูณ2ตัวคูณกันแล้วเป็น3เนี่ย เราใส่ square root เลย get ไหมใส่ square root เลย ถอดออกมาเนี่ย a จะเป็น square root 3เลยโอเคป่ะ a จะเป็น square root 3เลยนี่จะตอบว่า a root 3อย่างงี้ ต่อมา b b เนี่ยเหมือนกันเห็นป่ะ b เนี่ยเราเทียบ b b b คืออะไรตรงเนี้ยอันนี้คือ b b กำลังสองคือ3ส่วน2 b ตัวเดียวคืออะไร ก็ root 3ส่วน root 2เขียนยาวๆเลย root 3ส่วน2อย่างงี้เขียนอย่างงี้ ทันไหม คราวนี้ค่า c ค่า c เนี่ยมันมีสูตรเหมือนเดิมก็คือ square root a กำลังสองลบ b กำลังสองก็จะเท่ากับ a กำลังสองคือ3คือ3ลบกับ3ส่วน2อย่างเงี้ย ลบกัน ลบกันไม่ได้ก็ทำส่วนให้เท่ากัน ก็จะเป็น6ส่วน2ลบ3ส่วน2ลบกันแล้วก็จะเป็น รูท3ส่วน2ป่ะ โอเคนะอันนี้คือค่า4ทันไหมเนี่ย ตรงนี้อาจารย์พันเข้าใจครูใช่ป่ะเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
พอเราได้อย่างเงี้ย concept เดิมจุดยอดจุดยอด จุดยอดคราวนี้จุดยอดของอะไรล่ะเราบอกว่าเราเทียบของที่มันเป็นแนวตั้งแนวตั้งอันนี้คือแนวตั้งนะรู้ได้ไงว่าแนวตั้งเพราะว่า a เนี่ยมันอยู่กับ y คราวนี้เหมือนเดิมจุดยอดเนี่ยมันคือแนวตั้งเราก็ไปดูอ๋อจุดยอดคือแนวตั้งต้องดูแนวตั้งเว้ยต้องดูแนวตั้ง มันเป็นยังเป็น0 0เยอะเป็น0ลบ a กับ0 a 0ลบ a กับ0 a 0ลบ a กับ0 a 0 a ของเราคือตัวเนี้ย ก็คือ0ลบ a ก็รูทลบรูท3แล้วก็0 a ก็คือ3รูท3อ่ะนี่คือเศษของจุดยอด คราวนี้ก็เราก็ใช้สูตรเหมือนเดิม โอเคปะใช้สูตรเหมือนเดิมอย่าลืมนะข้อนี้มันจะยากตรงที่ว่าจาก2ส่วน3เห็นปะเรากลับให้เป็น3ส่วน2โอเคปะ พอเป็นอย่างนั้นเสร็จมันจะยากตรงนี้อีกว่า ถ้าเป็น a กำลังสองเท่ากับ3เนี่ยมันไม่มีใช่ไหมถ้ามันไม่มีเนี่ยให้ใส่ square root ไปเลยโอเคปะถ้ามันไม่มีเนี่ยนะให้ใส่ square root ไปเลย get เนาะ concept มันมีเท่านี้ ต่อมา อะไรอีกล่ะ ข้อนี้หลักการทำเนี่ยเหมือนกันเลยแต่ว่าโจทย์อันนี้มันผิดโจทย์มันผิดยังไง โจทย์มันผิดตรงที่ว่าตรงนี้มันต้องติดลบตรงนี้ต้องติดลบโอเคเนาะ ตรงนี้ต้องติดลบเดี๋ยวพอมันย้ายไปอ่ะมันจะเป็นบวกนะย้ายไปแล้วมันจะเป็นบวกตรงนี้ต้องติดลบนะโจทย์มันผิดตรงนี้ ต้องติดลบด้วย อันนี้ลองทำเอง ย้ายไปแล้วมันจะเป็นบวกเนาะ ต่อมา คือข้อนี้มันจะใช้เทคนิคแบบว่าเมื่อกี้เนี้ยเทคนิคเหมือนข้อนี้เลยเธอเหมือนกันเลยเทคนิคเหมือนกันเลย คราวนี้ ดูข้อที่มันเป็นอย่างนี้ ข้อที่มัน HK เนี่ยไม่ใช่ศูนย์HK ไม่ใช่ศูนย์อย่างนี้สบาย สบายยังไงเพราะเราเทียบได้เลยเว้ยเราเทียบได้เลยสังเกตว่า ค่า a ของเราเนี่ย a เนี่ยมันต้องมากกว่า b ใช่ไหม a ของเรามันอยู่กับ x เว้ย ถ้า a มันอยู่กับ x เนี่ยเรารู้เลยว่าตัวเทียบของมันเนี่ยมันคือตัวเนี้ย เทียบของมันคือ x ลบ h กำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองบวก y ลบ k กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองเท่ากับหนึ่งอย่างเงี้ยอย่างนี้สบายเลยทำไมสบายล่ะโอ้โหข้างหลังก็เป็นหนึ่งไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมัน โอเคป่ะ โอเคเนาะเราเทียบแล้ว เรารู้แล้วว่า hk ของเราคืออะไร hk ของเราเนี่ย h ของเราเนี่ยพอเราเทียบนะ เนี่ยเทียบดูแล้วเนี่ยเทียบกันแล้วเนี่ยเทียบกันแล้วเนี่ย มันคือสองนักเรียนก็ตอบสองไป เก็ตป่ะมันคือสองนักเรียนก็ตอบสองไป ทันไหมคราวนี้ไอ้ k ล่ะ k ล่ะมันยังเทียบไม่ได้เว้ย k ทำไมมันยังเทียบไม่ได้เครื่องหมายตรงนี้มันยังไม่เหมือนกันเว้ย เนี่ยเห็นป่ะเครื่องหมายตรงนี้มันยังไม่เหมือนกัน อันนั้นไอ้ข้างบนมันเป็นบวกข้างล่างมันเป็นลบอย่างเงี้ยยังเทียบกันไม่ได้ ครูต้องเปลี่ยนไอ้ตรงนี้ก่อน ครูมองว่าไอ้ตรงเนี้ยตรงนี้นะแค่ตรงนี้นะเป็นลบลบสาม อันนี้เป็นนี่ก่อนครูเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ก่อน ซึ่งลบลบสามมันก็เป็นค่าเท่าเดิมป่ะบวกสามเท่าเดิมเนาะคราวนี้เทียบได้แล้ว แปลว่า k ของเราเนี่ยคือลบสาม ทุกคนเก็ตไหมเนี่ย k ของเราคือลบสามอาตพันธ์เข้าใจครูป่ะเข้าใจป่ะ อรพันธ์เดินเข้าใจปะ
เข้าใจครับ
k ของเราก็เลยตอบลบ3ไปอ่ะลบ3ไป คราวนี้ พอได้ hk ก็หา a ต่อ a ของเราเนี่ยพอเราเทียบเนี่ย a ของเราคือตัวเทียบก็คือเนี่ย มันเป็น9อ่ะแปลว่า a ตัวเดียวก็คือใครก็คือ 3อันเนี้ยมองออกก็ตอบตามนั้น
สาม
b ของเรากำลังสองเนี่ยมันคือ 4b ของเราก็คือ2ต่อมาเหมือนเดิมหา
สี่สอง
c ต่อ c ของเราคือ square root a กำลังสองลบ b กำลังสองเงี้ย a ของเราเป็น9เนาะ กำลังสองเนี่ยนะ b ของเรากำลังสองเนี่ยเป็น4ลบกันเป็น root 5แล้วก็เข้า concept เดิมเว้ยเข้า concept เดิมคืออะไร คืออันเนี้ยเป็นวงรีแนวนอนอันนี้เป็นวงรีแนวนอนรู้ได้ไงก็ค่า a มันอยู่กับ x a มันอยู่กับ x ก็เลยเป็นนอนโอเคป่ะแล้วก็เหมือนเดิมหาจุดยอด อะไรอย่างเงี้ยแกก็ไปดูแนวนอนเว้ย แกจุดยอดใช่ไหมแล้วก็แกก็ไปดูแนวนอน เก็ตป่ะแต่คราวเนี้ยดูแนวนอนเนี่ยมันจะต่างตรงที่ว่า HK เราไม่ได้เป็นศูนย์แล้วเมื่อกี้เนี่ย มันคือ HK เราต้องดูไอ้สีฟ้าที่ครูไฮไลท์มันคือ h ลบ a วันนี้ดูนะ h ลบ a k กับ h บวก a k h ลบ a k h บวก a k ดูนะ จุดยอดของเราเนี่ย จุดยอดของเรา h ลบ a k h เนี่ย คือ h ของเราเนี่ยคือตัวเนี้ย h ของเราคือตัวนี้2ลบ a a a คือตัวนี้ใช่ป่ะ2ลบ a ป่ะวะย้อนดูสูตรใหม่ดิh ลบ a k h บวก a k ถูกแล้ว อันนี้คือ h ของเราคือ2 a ของเราคือ3ก็ h ลบ3 k ของเราคือลบ3อันนี้ k ค่า k คือตัวเนี้ย k คือตัวนี้ ต่อมาอีกอันหนึ่งก็จะเป็น h h บวก a ก็คือบวก3 k ของเราก็คือใคร คือ k ของเราคือลบ3นี่คราวนี้ครูขออนุญาตลบตรงนี้2ลบ2ลบ3ก็คือลบ1เนาะครูเขียนลบ1เลย อีกตัวหนึ่ง2บวก3ก็เป็นใคร เป็น5ครูใส่5เลย อันนี้เข้าใจครูไหมเนี่ยแกก็ไปดูสูตรอะว่ามันคืออะไร ตรงเนี้ยตะพัน get ไหมทุกคน get ไหมธนากร
เ
เนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิมอะแกก็ไปดูสูตรอันนี้ครูมาสอนไอ้นี่ให้ดูเฉยๆวิธีการคราวเนี้ยมันหมดแล้วอันนี้คือหมดแล้ว หมดแล้วนะหมดแล้ว เนี่ยคือเทคนิคทั้งหมดแล้วที่มันแปลงสมการ คราวนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องเรียนเนี่ย คือสมมุติมันเป็นสมการมาแบบโห ไม่รู้จะแปลงยังไงเลยอะ่ะ เป็นสมการมารูปเนี้ยเนี่ย อีหยังวะ เห็นไหมมันมารูปแบบโคตรยากเลย ถูกปะคราวนี้มันหาเหมือนเดิมเลยเว้ย มันหาเหมือนเดิมหมายความว่า หาจุดยอด โฟกัส ความยาวแกนเอก ความยาวแกนโท ความเยื้องสู่ศูนย์กลาง วาดกราฟอ่ะ มันหาเหมือนเดิมเลย แต่คราวเนี้ย มันเป็นสมการที่แบบโอ้โหจะมันไม่ใช่แบบเมื่อกี้อ่ะนึกภาพวะมันไม่ใช่แบบเมื่อกี้อ่ะรู้สึกเออ อะไรวะเนี่ยเออ เจอสมการอย่างเงี้ย สมการเนี่ยแบบเนี้ยเราเรียกว่าสมการรูปทั่วไปของวงรี สิ่งที่เราเรียนไปเมื่อกี้ไอ้สองรูปนั้นนะคือมาตรฐาน แต่เนี้ยคือรูปทั่วไป เขาบอกว่าสมการรูปทั่วไปของวงรีเนี่ยมีสมการเป็นอย่างนี้ Ax กำลังสองบวก by กำลังสองบวก cx บวกdy บวก e แล้วเท่ากับศูนย์อย่างนี้ เมื่อกำหนดว่า a เนี่ย b c d e เนี่ย อยู่ในเซตของจำนวนจริง เซตจำนวนจริง เซตจำนวนจริงหมายความว่าไง หมายความว่า a b c d e เนี่ย เป็นเลขเป็นตัวเลขที่อยู่ในจำนวนจริงอ่ะ เออ อันนี้คือความหมายว่าอยู่ในเซตของจำนวนจริง คราวนี้มันจะทำไงอ่ะ อันนี้เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเรียน อันนี้อาทิตย์หน้ามาเรียนโอเคป่ะ อันนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเรียน ก็เดี๋ยวทำให้ดูข้อหนึ่งก็คือข้อเนี้ย ข้อหนึ่งโอเคเนาะ เดี๋ยวทำให้ดูข้อหนึ่งอาทิตย์หน้าเนี่ยนะ แล้วก็เขาเนี้ย อาทิตย์หน้าก็จะเรียนนี้ด้วย จงหาสมการวงรี อาทิตย์หน้าเนี่ย วันจันทร์เราจะเรียนหน้านี้ concept ไว้นะ วันจันทร์เราเรียนหน้านี้ ดอกจันไว้ วันจันทร์เราเรียนหน้านี้ ส่วนวันพุธ ส่วนวันอังคารเนี่ยเราไปเรียนรอดอใช่ไหม เราจะไม่เรียน ส่วนวันพุธเนี่ยเราจะเรียนหน้านี้สุดท้าย อาทิตย์หน้าเราจบแล้ว จบเรื่องนี้ โอเคป่ะ โอเคป่ะ ประมาณนี้ อาทิตย์หน้าเราจะเรียน2วันก็คือวันจันทร์กับวันพุธ วันจันทร์ก็เรียนหน้านี้ วันพุธเรียนหน้านี้ เออ วันละหน้า โอเคเนาะ อ่ะ มีอะไรสงสัยไหม มีอะไรสงสัยไหม